ป้าไปด้วยค่ะ
น้ำหนักเกินรบกวนช่วยออกจากลิฟต์คนหนึ่งครับ
เอาป้า ออกไปสิฉันรีบ มันจะบอกว่ามันเสียสละให้ยายป้าแม่บ้านทำให้มันมาสายค่ะพี่บีม
ที่มาสายเพราะว่าเป็นคนดีอยู่นี่เอง
ตลก
เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
อ้าวว่าไงคุณบีม คุณมาหาผมมีธุระอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีบีมจะมาแจ้งว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่มาฝึกงาน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินนะคะ
อ๋อเรื่องนั้นผมให้คุณตัดสินใจเลย คุณเป็นผู้จัดการที่นี่มานาน คุณก็คงจะรู้ว่าใครสมควรได้ทำงานที่นี่
นี่ท่านประธานชมบีมขนาดนี้ ท่านประธานคิดอะไรกับบีมหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าครับ ผมคิดกับคุณบีมแค่ลูกน้อง
เอองั้นตำแหน่งหัวหน้าบีมขอเอาให้น้องสาวบีมนะคะท่านประธาน เพราะน้องสาวบีมจบจากมหาลัยชื่อดัง ด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
นี่คุณบีม คุณก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ชอบการใช้เส้นสาย คุณต้องรับคนที่จิตใจดี และมีความสามารถ ไม่ใช่เอาแต่พวกพ้องตัวเองสิ
ค่ะค่ะท่านประธานบีมบีมแค่หยอกเล่นนะคะ
ไป คุณออกไปได้แล้วผมจะทำงาน ไปสิครับ
เออค่ะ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 บีมไปแล้วค่ะ
โอ๊ย พี่บีมนะพี่บีมมัวแต่ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ยอมรับสายวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรของเขาอยู่นะ
โอ๊ย คุณ
อะไร แกเดินมาชนฉันเองนะ นี่เธอ กดปิดลิฟต์ด้วยสิ
เออ ค่ะ รอด้วยค่ะ รอด้วยค่ะ ป้าไปด้วยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิคุณ
ป้าเขาจะไปด้วย
เชิญค่ะป้า ขอบใจจ้ะหนู
น้ำหนักเกินรบกวนช่วยออกจากลิฟต์คนหนึ่งครับ
เอาป้า ออกไปสิฉันรีบ
เออ ป้าก็จะรีบไปทำความสะอาดห้องท่านประธานเหมือนกันจ้ะหนู ป้าขอไปก่อนได้ไหมจ้ะหนู
ไม่ได้ป้า ถ้าป้ารีบมาก ก็ไปเดินขึ้นบันไดนู่น แก่แล้วขยับแข้งขยับขาบ่อยๆบ้าง อายุจะได้ยืน
ไปกันก่อนเลยค่ะ
อ้าวแล้วหนูไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวหนูขึ้นบันไดไปก็ได้ค่ะ ป้าไปก่อนเลย
แหวะ แม่คนดีสีสังคมเชิญแกเดินให้ขาลากไปเลย
นี่ขนาดฝึกงานวันแรกแกยังมาสาย แล้วแกจะทำงานตำแหน่งหัวหน้าได้ยังไง
เออหนูขอโทษค่ะผู้จัดการ พอดีว่าหนูเดินขึ้นบันไดมาห้าชั้น ก็เลยมาถึงช้าค่ะ
พี่บีมคะมันจะบอกว่ามันเสียสละให้เยป้าแม่บ้านทำให้มันมาสายค่ะพี่บีม
อ๋อ ที่มาสาย เพราะว่าเป็นคนดีอยู่นี่เอง ตลก ตอนนี้ชีวิตจริงนะ ไม่ใช่นิยายปรัมปรา เวลาคนทำดีอะไร ก็จะได้สิ่งที่ดีตอบแทน ซื่อบื้อ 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 ซื่อบื้อ
ผู้จัดการ
ทำไม แกจะให้ฉันมอบโล่เกียรติคุณให้แกเลยไหมล่ะ ฮะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ที่หนูทำแบบนั้น หนูไม่ได้คิดอะไร หนูก็แค่อยากช่วยป้าเขาเฉย
อยากช่วย แต่แฝงด้วยการเอาหน้า แกรู้เลยนะลูกหมู ว่าแกไม่มีวันได้ตำแหน่งหัวหน้า เพราะมันต้องเป็นของฉัน ใช่ไหมคะพี่บีม
ใช่ แต่ก็ไม่แน่นะว่า
อะไรเหรอคะผู้จัดการ
บัญชีรายรับรายจ่ายของบริษัท แกเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนี้ ทำไม่เสร็จ ก็นอนมันที่นี่ ไม่ต้องกลับ
แต่ว่า
ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ ก็ออกไป
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ดี
สู้ๆนะลูกหมูเผื่อจะมีหวัง
เอ๊ะ ทำไมไฟห้องออฟฟิศยังเปิดอยู่ล่ะ สงสัยจะลืมปิด อ้าวหนู นี่มันเลยเวลาเลิกงานแล้วนะ ทำไมหนูยังไม่กลับบ้านอีกล่ะ
อ๋อ พอดีหนูยังเคลียร์งานที่ผู้จัดการสั่งไว้ไม่เสร็จนะคะ มันแอบยากนิดนึงค่ะป้า
มามาเดี๋ยวป้าสอนให้ ป้าพอจะเคยทำมาบ้าง
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ ตอบแทนที่หนูมีน้ำใจให้กับป้าไง ไหนไหนงงตรงไหน
ตรงนี้ค่ะป้า ยากมากเลย
อืม ตรงนี้นี่เอง อืม ง่ายนิดเดียว
แต่หนูทำมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะคะ มันยากมากเลย มันเริ่มยังไงเหรอคะ
หนูก็เอายอดนี้มาลบกับยอดนี้ แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยลูก
โห จริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะป้า
ไม่เป็นไรจ้า
ขอบคุณค่ะท่านประธาน หนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าโบหนูไปตกอยู่ที่โต๊ะท่านประธานได้ยังไง
ไม่เป็นไร สงสัยเธอทำตกแล้วไม่คนเก็บได้แหละ
ค่ะ
แล้วนี่ทำงานเป็นไงบ้าง โอเคไหม
ก็พอได้ค่ะท่านประธาน
พี่บีม
งั้นตั้งใจทำงานนะ ฉันไปละ
ค่ะท่านประธาน ขอบคุณนะคะ
ใหญ่ลูกหมูมันอ่อยท่านประธานค่ะพี่บีม เห็นใสๆแต่ร้ายไม่เบา
สตาร์
เอออะไรคะผู้จัดการ
ก็แกมาอ้อร้อนท่านประธานไง รู้ไหมว่าเขาเป็นของฉัน
เปล่าค่ะ หนูแค่มาเอาของคืน
ข้ออ้างมากกว่าค่ะพี่บีม ว่าว่าคนอย่างยายลูกหมูมันหวังสบาย อยากเกาะอยากจับท่านประธาน เพื่อที่ในอนาคตมันจะได้เป็นหัวหน้าค่ะ
ฝันไปเถอะ แกไม่มีทางได้เป็น แม้แต่พนักงานที่นี่ แกก็จะไม่มีวันได้เป็น
ผู้จัดการหมายความว่าไงคะ
ฉันขอไล่แกออก
ผู้จัดการ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นจ๊ะ เสียงดังโวยวายเชียว
<laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกป้า แค่พี่บีมไล่แม่คนดีของป้าออกก็แค่นั้น
ฮะ ไล่ออก ลูกหมูเขาทำอะไรผิดเหรอจ๊ะถึงไล่ออก
ผิดไม่ผิดฉันก็ไล่ออกได้ ป้าไม่ต้องมาสอนรู้หรอก
อ้าวหนู ทำไมพูดจาสุนัขไม่รับประทานแบบนี้ล่ะ
ก็ป้ามาแส่เองนี่ ช่วยมีได้
นี่หนู ถ้าที่บ้านหนูเขาไม่ได้สอนเรื่องมารยาทและการวางตัวในสังคม เดี๋ยวป้าช่วยสอนให้ก็ได้ จะสอนได้มากได้น้อย นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับพวกหนูสองคนด้วย แต่ป้าว่าถ้าให้ประเมินจากนิสัย และพื้นฐานจิตใจของพวกหนู มันคงสอนยากแล้วล่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมที่เขาว่า สันดอนมันขุดได้ แต่สันดานมันขุดไม่ได้
อยู่ดีไม่ว่าดีนะป้า ไม่เจียมสังขารเองสมน้ำหน้า
ออกไปสิ ออกไป
คงจะไม่ได้หรอกครับ
ท่านประธาน
ทำไมล่ะคะ ทำไมบีมจะไล่ป้าแม่บ้านออกไปได้ล่ะคะ
ก็แม่บ้านที่คุณดูถูกอยู่ เขาเป็นแม่ของผม
แม่ของท่านประธาน จริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิ ลูกชายฉันจะโกหกทำไม
ท่านประธานคะบีมขอโทษค่ะ คุณแม่คะบีมขอโทษค่ะ ถ้าบีมรู้ว่าคุณเป็นแม่ของท่านประธาน บีมจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่บีมคงต้อนรับอย่างสมเกียรติ เพราะพี่บีมชอบท่านประธานมากค่ะ
เลิกพูดจาไร้สาระสักทีเถอะครับ ผมขอไล่พวกคุณออก
ไล่ออกเลยเหรอคะท่านประธาน เรื่องเล็กๆเองนะคะ คุณแม่คะ เมตตาว่าที่ลูกสะใภ้อย่างบีมด้วยค่ะ
เพ้อเจ้อ ถ้าฉันจะมีลูกสะใภ้ฉันจะมีอย่างแม่หนูคนนี้นี่ ไม่ใช่เธอ ไป ออกไปได้แล้ว
เออคือ
รปภรปภมาลากตัวสองคนนี้ออกไปที
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องลากค่ะ พี่บีมไปเร็วท่านประธานท่านประธานท่านประธานของพี่พี่บีมไปแล้ว
ไม่คิดว่าคุณแม่จะมาเซอร์ไพรส์ผมโดยการปลอมมาเป็นแม่บ้านนะครับเนี่ย
แม่ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์อย่างเดียวนะ แต่แม่มาหา ลูกสะใภ้ด้วย หนูลูกหมูสนใจไหมจ๊ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน